เวลาที่เรานำใบของลิ้นมังกรมาปักชำนะคะ หลายครั้งเราก็จะพบว่ามีใบบางใบที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองหรือเหี่ยวฝ่อไปแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นลักษณะของใบชำที่หมดอายุนั่นเอง ซึ่งเกิดได้กับใบชำหรือตอแม่ที่เราเคยทำคลิปไป สามารถไปดูย้อนหลังได้นั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก่อนที่ใบของเขาจะเหี่ยวหรือฝ่อไป เขาก็มักจะทิ้งหน่อไว้แบบนี้ ซึ่งเป็นการขยายพันธุ์ตามธรรมชาตินั่นเอง นี่ก็เป็นลักษณะของหน่อที่ใบเหี่ยวฝ่อไปแล้วนะคะ ในส่วนของใบที่สมบูรณ์นะคะ เมื่อเขาให้หน่อแล้ว เราก็สามารถตัดหน่อแล้วนำใบเดิมนั้นกลับมาชำได้อีกครั้ง ถ้าเขายังไม่หมดอายุเขาก็จะสามารถให้หน่อได้ต่อไป ซึ่งเราสามารถนำใบนั้นกลับมาชำได้หลายครั้งเลยนะคะ จนกว่าใบเขาจะหมดอายุไปนั่นเอง ลิ้นมังกรมีเทคนิคการขยายพันธุ์อีกมากมาย ลองเข้าไปชมที่ช่องของเราได้นะคะ